ก็ปกตินะครับการประชุมครม.เนี่ยเขาประชุมที่ทำเนียบนะครับทุกวันอังคารแต่การประชุมครม.สัญจรเนี่ยจะเริ่มในสมัยนายกทักษิณที่จะต้องการดูสภาพปัญหาความต้องการเชิงพื้นที่จริงๆก่อนที่จะมีการประชุมครม.สัญจรในแต่ละครั้งเนี่ยพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะมาระดมสมองกันอย่างเช่นพังงาเนี่ยผมเองก็ต้องลงไปในฐานะสสเนี่ยก็จะต้องลงไปประชุมประชาคมทุกตำบลทุกอำเภอว่าทุกตำบลทุกอำเภอเนี้ยมีปัญหาความต้องการเรื่องอะไรมีศักยภาพที่พี่น้องประชาชนย้ายพัฒนาเรื่องอะไร ในเมื่อประชุมแล้วเนี้ยเราก็มาทำเป็นยุทธศาสตร์จังหวัดโดยมีทางสภาพัฒน์มีทางสำนักงบมาดูว่าประเด็นปัญหาแผนงานโครงการเนี้ยมีอะไรบ้างก่อนที่จะมีประชุมครม.สัญจรและก่อนจะถึงวันประชุมครม.สัญจรจริงก็รัฐมนตรีที่จะเกี่ยวข้องเช่นถ้ารัฐมนตรีที่ถ้าว่ามีโครงการเกี่ยวกับน้ำก็รัฐมนตรีเกษตรใช่ไหมครับกระทรวง ก็ลงไปดูพื้นที่ถ้ามีโครงการเกี่ยวกับอุตสาหกรรม หรือ ถ้ามีโครงการเกี่ยวกับสนามบินหรือถนนทางก็จะมีรัฐมนตรีคมนาคมไปดูถ้ามีโครงการเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับการศึกษาก็รัฐมนตรีสาธารณสุขลงไปดูประมาณนั้นนะครับแล้วก็นำประเด็นปัญหานั้นมาพูดคุยในเวทีของการประชุมครม.สัญจรในวันที่มีการประชุมครม.สัญจรในพื้นที่ซึ่งการประชุมครม.เนี่ยครับ เมื่อมีมติเรื่องอะไรมาแล้วเนี่ย ก็เป็นแนวทางที่ให้ราชการเนี่ยปฏิบัติได้ง่ายเพราะว่ามติครม.ก็ถือว่าคล้ายๆกับว่าเป็นกฎหมายเช่นเดียวกันที่ว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐจะได้ต้องปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นการที่มีครม.สัญจรมาในพื้นที่ใดๆเนี่ยก็เท่ากับพื้นที่นั้นๆก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้โดยตรงเป็นการนำงบประมาณมาพัฒนาในพื้นที่ได้โดยตรง ซึ่งก็เหมือนกับว่าจังหวัดพังงาในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยได้ราวข่าวใช่ไหมครับว่ามีครม.สัญจรมาเมื่อสมัยไหนมั่งนะครับก็มีสมัยปี 48 ครั้งเดียวตอนผมเป็นสส แล้วก็หลังจากนั้นผมก็โทรเป็นว่าทางการเมืองจนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยราวข่าวว่ามีการประชุมครม.สัญจรในพื้นที่จังหวัดพังงา 18 ปีผ่านไปก็ไม่มีการประชุมครม.สัญจรในจังหวัดพังงาเช่นเดียวกันแต่ผมก็เชื่อแน่เหลือเกินว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและถ้าผมเป็นสสเข้าไปเนี่ยครับ เราก็น่าจะสามารถประสานนะครับนำเสนอปัญหาความต้องการที่ว่า มันต่อเนื่องมาจากโควิด นำปัญหาความต้องการที่ต่อเนื่องมาจากการที่พังงาเสียโอกาสในการพัฒนาด้านต่างๆขณะเดียวกันที่พังงาเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการพัฒนาเนี่ยถ้าเราสามารถพูดคุยให้รัฐบาลเห็นชอบเห็นความสำคัญตรงนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถ ประสานให้มีครม.สัญจรขึ้นมาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งได้นะครับน่าจะเป็น
ก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าได้เป็นซ่อไปนี่นะพรรคเพื่อไทยน่าจะให้ความสำคัญ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับเพราะว่าปกติแล้วจังหวัดพังงาก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญอยู่แล้วนะครับแต่เป็นอาจจะเป็นจังหวัด สำคัญที่ถูกลืม เป็นจังหวัดสำคัญที่ งบประมาณถูกดึงไปพัฒนาที่อื่นหมด ไม่ใช่หมดนะแต่ว่าดึงไปพัฒนาที่อื่นเสียมากเป็นจังหวัดที่งบพัฒนามาลงพื้นที่แล้วอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงกับปัญหาความต้องการของพื้นที่เพราะฉะนั้นความเป็นซอซ่อเนี่ยก็จะต้องประสานปัญหาความต้องการตรงนี้ให้รัฐบาลได้รับทราบการเป็นซอซ่อจะต้องสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มันได้ยินไปถึงหูรัฐบาลนะครับ